นี่กำลังเดินเข้าสู่ รอบที่สอง
รอบที่สองมาในไทย
การเดินเข้าสู่รอบที่สองของการรอบโบสถ์ ขณะนี้เราเห็นนาคอยู่ไกลๆนั่นนะ นี่ฝั่งนี้เป็น ดอกไม้แล้วก็ทำบุญ เป็นการทำบุญ ช่วยเหลือวัด
กดพักไว้พักไว้ป่าวะมาเวลามันยังเดินอยู่วะ
อ๋อ ยัง แต่เรายังถ่ายต่อไปได้ นี่เป็นประชาชนที่มาร่วมแสดงความยินดี
ตอนที่มาร่วมงานแสดงความยินดีกับเพื่อนของเรานะครับผม
จะเดินอ้อมไปไหม เราเดินอ้อมออกไป อันนี้เป็นอะไรสักอย่าง จะเห็นแบบ เจดีย์ ทรงเครื่อง แล้วก็เจดีย์ทรงปรางอยู่ตรงนั้นนะ มี เด็กน้อยมาคอยโปรยทาน มือกลองที่ตีประสานกันอย่างพร้อมเพรียงทำให้เกิด จังหวะของเสียงดนตรีที่ยอดเยี่ยม นั่นคือนาค มีความรู้สึกเหมือนกับว่าการเดินในรอบที่สองนั้นจะเร็วกว่าในช่วงแรก และเสียงตรงนี้ก็ดังก้องกังวานมากทีเดียว การสั่นร่ม มีการสั่นร่มแล้วก็หมุน เป็นระ ระยะนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่รอบที่3แล้ว โอ้
หันไปดูครับ
ฮะ
คู่นั้นผมก็พูดได้สองคำครับ
<laughs> นี่
รอบที่สามรู้สึกรอบที่สามครับทำนองคึกคืนเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าน่าจะอดใจไม่ไหวขึ้นมาลำหรือเปล่า ดูต่อไปดูร่มครับดูร่มครับร่มมันมาก
ลมมันมาครับ เป่าไว้เป่า ตอนนี้กลองก็ ตีในจังหวะแบบ Heavy Metal หนักแน่นแล้วก็รุนแรง
มันแสบดากมากครับผมฟัง
ครับ
จากเสียงทำนองมันรู้สึกเหมือนว่า หัวใจของผมจะแหลกสลายไปณบัดดล
มีความหนักหน่วงแล้วก็ ชวนให้โยกหัวมาก
คุณเคยมางานบวชครั้งแรกป่ะครับเนี่ย
เปล่า
อ๋อมาหลายครั้งแล้ว
มาหลายหนแล้วแต่อันนี้พิเศษกว่าที่อื่นเพราะว่าเป็นงานบวชแบบชาวมอญ
แต่ยังไม่เคยบวช อ๋อชาวมอญ
ชาวมอญ
แล้วรู้ไหมครับว่าชาวต่างกันยังไงชาวมอญกับคนไทย
ฮะ คนมอญก็คือคนมอญครับ
ไม่คุณควรนะ
คนไทยก็พูดภาษาไทยครับ
ไม่ถามว่า วิธีการอย่างเงี้ยครับต่างกันไหม
ถ้าถามเรื่องคนไทยคนมอญนี่คงพูดกันอีกยาวใช่ไหมแตง
ครับไว้ไปคุยกันนอกรอบครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ครบ3รอบ ก่อนจะพานาคเข้าโบสถ์ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่กำลังจะ พานาคเข้าไปในโบสถ์ กลองก็ตีกันดังขึ้นเรื่อยๆ
เข้าไปแล้วเนี่ย
ก็เป็นการ ตีกลองจบเพลงอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็หนักหน่วงรุนแรง ประทับใจ
เพื่อนของเรากำลังจะกลายเป็นพระสงฆ์
ต้องตามเนี่ยตามน้องเสื้อ
ไม่
ณบัดนาว
ถึงชั่วโมงหรือเปล่าถ้าเขาขานนาคเร็วก็อีกไม่เกือบ
ครับ ถ้ายังไม่
ไป
เต็มยังเนี่ย
ลืม ยังครับยังมีการลบอะไรออกเรื่อยๆเด็กอันนี้เป็นน้องของว่าที่พระสงฆ์นะครับ
เอ้ยอย่า นะ ว่าที่พระสงฆ์
ไงครับ
เจอไหมเจอผีหลอกไหมเมื่อคืน
ฮะไม่ครับไม่
เจอแต่อะไรยุงหลอก
ยุงหลอก
บินใส่หู
ครับรู้สึกยังไงครับกับพี่ชายกำลังจะกลายเป็นพระแล้ว
ใส่หูที่หมาย
ร้อนร้อน
ร้อนร้อน
อยู่ในวัดร้อนนะ ทำอะไรมาหรือเปล่าร้อน
เมื่อคืนใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไอ้พวกรู้มาเหงื่อแตกเนี่ย มีแบบลุกไปห้องน้ำก่อนไหมเนี่ย
ไปไหนมา
ลุกไม่ขึ้น
ไม่มี
เอาจริงเหรอ
เออ
ว่าหมดขึ้นโถส้วมอะไรวะ
<laughs>
ใช่เหรอ
เป็นทางเลย
เจอเข้าไปไหม น้าเห็นพ่อหนูไหม
ตอนนี้ก็ พานาคเข้าไปในโบสถ์แล้วแล้วก็มีการโปรยทานเดี๋ยวเราจะ
มีการโปรย
ไปเก็บภาพให้ชัดๆนะ มันเป็นภาพของ นาคกำลังโปรยทาน
โคตรฟินอ่ะ
ผู้คนก็ รับกัน ค่อนข้างฟินทีเดียว
ดู นาคน่าจะฟินเป็นพิเศษ
อ่า
พวงมาลัยจะหลุดแล้ว โยนมันไปหน่อย
นาคกำลังอยู่ใน สภาวะแบบ ร็อกๆนะครับ พวงมาลัยกำลังจะหลุด
นี่จะเอายันใน หม้อสีเหลืองๆเลยเหรอ
อันนั้นไปเป็นเหรียญเลยทีเดียว
น่าฟินมากอะ
ดูคล้ายกับว่านาคจะมีความสุขกับการโปรยทาน
ถ้าทำบุญทำทานนะครับทำบุญทำทาน
ครับผม
และคนอื่นก็มีความสุขกับการเก็บ คนอื่นก็มีความสุขกับการคุยหาทานโดยไม่ได้สนใจใบเสมาที่อยู่บนพื้นเลย
ครับ ก็เดินเหยียบใบเสมาเล่นกันอย่างสนุกสนาน
เอ้าแล้วนั่นเป็นอะไรเนี่ย
โอ้คล้ายๆกับว่านาคจะเดินชนประตูนะครับ ก็ เสียงเพลงจบลงอีกครั้งหลังจากที่ นาคเดินเข้าประตู อุโบสถเข้าไปแล้วก็ คงจะไม่เดินออกมาอีก เป็นชั่วโมงทีเดียว
ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับแมลงก็คือเหมือนกับการเข้าคราบ จากนี้ไปอีกไม่ถึงชั่วโมงเพื่อนของเราก็จะกลายเป็นพระสงฆ์แล้ว
ครับต้องลอกคราบก่อน
มารอดูในอีกชั่วโมงต่อไป
ครับ
คนก็เริ่มทยอยออกมาเพราะเข้าไปไม่ได้
ครับ
เพราะมันร้อนนะครับมันร้อน
ร้อนแล้วก็ ค่อนข้างแคบ
อย่างเดียวเลย ได้มาบวชหลานแล้วชื่นใจมดมาเมื่อไหร่
นี่เป็นความรู้สึกของ
นี่ความรู้สึกของบรรดาญาติพี่น้อง
ครับ
บางส่วนนะครับ
ครับผม
เขาบอกว่ามีความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญ
อุ่นอิ่มอุ่นใจครับ
ก็ เกิดความฟินในอารมณ์ที่ได้มางานบวช
มี ถ้าคนสมัยเก่าเขาก็บอกว่าปิติครับ
ปิติสมัยนี้เรียก
ถ้าสมัยนี้สั้นๆฟินครับฟินาเล่
ฟิน
คนก็ยังทยอยเดินออกมายังไม่ขาดสายแสดงว่าขึ้นไปเก็บทานกันเยอะ
ครับ ครับผมนี่ก็
ฝั่งข้างล่างจะเป็น
เด็กๆพวกนี้ก็ยังคงตามหาซึ่งกูอยากจะบอกว่า มันหมดแล้ว ยัง
อยู่ไหนวะ
ความจริงก็คือมันหมดแล้ว นี่ยังคงตามหา
ยังคงเฝ้ารอด้วยความหวังว่าจะมีโดยที่ไม่มีใครแยแสหลุมหน้า ใบเสมาสักนิดเดียว
ไปเสมา
การเหยียบย่ำทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่หน้าใบเสมา
ซึ่งก็ไม่มีใครสนใจว่า มันมีฟังก์ชันยังไง เด็กๆพวกนั้นหายไปแล้วครับหายไปพร้อมกับความหวังที่จะพบกับ
เศษทาน
เศษ
ของนาค
เงินที่นาคทุบกระปุกมา
โปรยออกมา
อันนี้ก็อุโบสถอยู่ในระหว่างการบูรณะ
แต่ก็ยังบวชได้นะ
ยังบวชได้ยังใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ ดูเหมือนกับว่าจะซ่อมใหม่ทั้งหลังเลยทีเดียว ใช้ปูนปั้น ที่สวยงาม
วิจิตรบรรจง
คุ้นๆอย่างไรบอกไม่ถูก อันนี้เป็นซีเมนต์ปั้น แต่ข้างบนเป็นปูนสด
เหตุผลที่เขาไม่เข้าไปข้างในกันเพราะว่ามันเต็มจริงๆ
มันเต็มแน่นเอียดเลย อุโบสถที่มีขนาดเล็กและแคบ นะครับ
อีกทั้งยัง อยู่ในการบูรณะ พระในอุโบสถยังมีหลังคาซ้อนอีกชั้นหนึ่งเลย
ก็ แล้วก็มีโครงเหล็กอยู่ภายใน เราจะ ทำการเก็บภาพบางส่วนจาก พิธี นี่เป็นภาพบางส่วนที่เราเก็บมาได้ ก็ คณะสงฆ์ที่ อยู่ในโบสถ์ ก็ มากกว่า คนที่มาร่วมงานแล้ว นะครับ เราคงจะไม่สามารถเข้าไปถ่ายภาพพิธี
ใกล้กว่านี้อีกแล้วมันทำได้แค่นี้แหละ
ใกล้กว่านี้ได้อีก ก็ทำได้เพียงเท่านี้ครับผม
เท่านี้
ที่เหลือก็ได้แต่
ภาวนาให้เพื่อนของเรากลายเป็นพระสงฆ์โดยไว
ครับ
จะได้ไม่ร้อนอยู่ข้างในนะครับ
ครับผม ขอให้ขานนาคได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อย่าง คล่อง
ยอดเยี่ยม
เหมือนที่เขากินคล่องไปเมื่อคืน
ครับผมคล่องคอเลยทีเดียว
ครับ คืน ไหน ได้ไหม
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ตอนนี้นะครับ พระสงฆ์เริ่มทยอยกันออกมาแล้วครับ เราก็รอพระ
พระบักจะมายังครับ
ออกมาตามอาวุโส
ใกล้ๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นระบบโซตัสที่คลาสสิกมาก มีมา 2,500 ปีแล้ว
2,500 กว่าปีแล้ว
2,600 แล้วดิ พุทธชยันตี
เมื่อกี้ไปถ่ายรูป พาบักมาก็พาบักก็ท่องบทสวดก็ใช้ได้นะมีผิดบ้างเล็กน้อย
ครับ
จากที่ถ่าย
ลื่นไหลเหมือนเมื่อคืนไหม
โอ้ไม่เท่าไหร่นะก็มีผิดเล็กน้อยเขาต้องให้พระ
ผิดพลาด เล็กน้อย
ท่านช่วยบอกบทในบางบทนะอืม
ถือกระดาษไม่ได้ เขาไม่ให้ถือ
<laughs> ไม่มี
พระก็ยังไม่ออกมา
ของท่าน วัดฉิม